รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด
สวัสดีครับ ผมท็อปทศพลหมายสุข ทุกท่านกำลังอยู่กับผมในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสให้กับทุกคน ขอเพียงแค่คุณเขียนมาหาเรา เพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับ เช่นเดียวคนต้นเรื่องของเราในวันนี้ เป็นชีวิตของสองสามีภรรยาพิการที่สู้ชีวิต ยิ่งช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาทำให้ฝ่ายชายกลายเป็นคนที่ตกงาน แต่ไม่เคยปล่อยโอกาสให้ผ่านไป มองเห็นกระป๋องอลูมิเนียมที่ถูกทิ้งแล้ว จึงไปเรียนรู้ไปศึกษานำมาประดิษฐ์เป็นโมเดลรถตุ๊กๆกระป๋อง ซึ่งเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของประเทศไทยสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ส่วนทางด้านภรรยาที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน และเป็นใบ้ได้รับโอกาสจากมูลนิธิพ่อเลในโครงการพระมหาไถ่พัทยา ได้เป็นผู้ช่วยเบเกอรี่ที่ร้านกาแฟ ถึงแม้ว่าสองคนรายได้รวมกันจะไม่ได้มาก แต่ก็ไม่เคยเป็นภาระให้กับใคร ไปติดตามเรื่องราวของสองสามีภรรยานักสู้ชีวิต คุณพลังกร อุ้ยประโค และคุณพรรณวดี มัธยามาศได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอ
สวัสดีครับพี่กรณ์ครับสวัสดีครับพี่จอยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ได้เจอตัวจริงพี่แล้วเจ้าของฝีมือเจ้าของผลงานรถตุ๊กๆที่มีธงประเทศไทยปักอยู่ข้างหลังเต็มพัทยาเลยฝีมือพี่ทั้งนั้นที่ออกไป
ครับ ฝีมือผมคนเดียวครับ
ทราบมาจากทีมงานนะครับก็คือ
ครับ
ตัวพี่กรณ์เองเนี่ยร่างกายไม่สมบูรณ์
ครับ
มีแขนอยู่หนึ่งข้างส่วนภรรยาก็คือพี่จอย
ก็เป็นใบ้ พูดไม่ได้ครับ
ตั้งแต่กำเนิดเลยหรือเปล่าครับ
ตั้งแต่กำเนิดเลยครับ
สิ่งที่ตามมาสำหรับคนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน 100% จากกำเนิดก็คือจะพูดไม่ได้ด้วยถูกไหมครับ
ครับ จะพูดไม่ได้ฟังก็ไม่ได้
แล้วปกติแล้วพี่อยู่ด้วยกันแล้วสื่อสารกันยังไงอะครับ
จะอ่านปากเอา สื่อสารส่วนมากจะใช้โทรศัพท์ message เฟซบุ๊กพวกนี้โลกออนไลน์
อ๋อถ้าทุกวันนี้ก็คือพิมพ์ไลน์เอา
ครับสมัยใหม่ ครับผม
พิมพ์ไลน์คุยกันได้
ครับ
หรือว่าบางครั้งถ้าเกิดว่าถ้าไม่ได้ใส่แมสถ้าอยู่กันสองคนอย่างเงี้ยครับก็สามารถพูดได้เลย
ใช่ อ่านพูดได้เลยครับ
อ๋อก็จะฟังรู้เรื่องถูกไหมครับผม
ครับฟังรู้เรื่องครับ
เดี๋ยวมาถามถึงตัวพี่กรณ์ก่อนว่า
ครับ
แล้วของพี่กรณ์เองอะครับร่างกายไม่สมบูรณ์ตั้งแต่กำเนิดเลยหรือเปล่าครับพี่กรณ์
ครับ ประสบอุบัติเหตุนะครับตั้งแต่ตอนเด็กอายุ10ขวบปีนต้นไม้เผอิญไปพลาดก็ร่วงลงมาจากต้นไม้แขนขวานะครับกระดูกมันก็เลยหัก
อ้าวก็แค่เกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นก็คือแค่แขนหักแล้วมันลามมายังไงทำไมถึงกลายเป็นต้องตัดแขนออกเนี่ยฮะ
ครับ รักษาผิดพลาดโรงพยาบาลแถวนั้นมันอาจจะไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่มันคือโรงพยาบาลแบบบ้านๆนะครับ
หลายสิบปีที่แล้ว
ครับหลายสิบปีที่แล้วมา
แล้วก็ชนบทด้วยถูกไหมครับ
ครับชนบท ก็เลยเข้าเฝือกแน่นเกินไปเหมือนกับเราเอายางมารัดนิ้วไว้อะเส้นมันก็เลยตายเส้นเลือดกระดิกนิ้วกระดิกอะไรไม่ได้แค่คืนเดียวนะครับเพราะว่าผมร้องทั้งคืน
ครับ เดี๋ยว อ๋อคือพอเราไปใส่เฝือกมาวันนี้ไปทำการรักษาใส่เฝือก
ครับ ครับผม
กลับมาอยู่บ้าน1คืนเท่านั้น
ครับผมหนึ่งคืน
แล้วพี่ร้องไม่หยุดร้องทั้งคืน
ร้องไม่หยุดเพราะว่า
รุ่งเช้ามาแม่ก็เลยพากลับไปที่
ไปโรงพยาบาลเดิมไปเอาเฝือกออก ไปตัดเฝือกออกมา
พอตัดเฝือกออกแล้วเลยรู้ว่า
ก็กระดิกนิ้วอะไรไม่ได้คือตายแล้วเส้นอะไรเส้นประสาทเส้นเลือดอะไรไม่เดินแล้วครับต้องตัดทิ้งอะครับถ้าปล่อยไว้มันก็จะลามเป็นมะเร็งเข้าสู่ร่างกายเราก็เลยพิการมา
ตั้งแต่ตอน10 ขวบ
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
เราโตมา10ปีแล้วอ่ะเราเรียนหนังสือมาตอนโทษทีครับพี่กรณ์ถนัดข้างไหนครับ
ข้างขวาครับ
ถนัดขวาด้วย
ครับผม
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับกับการใช้ชีวิตของพี่กรณ์
โอ้เปลี่ยนไปเยอะครับก็ต้องหันมาใช้แขนข้างซ้ายเขียนหนังสือเขียนใหม่กินข้าวใช้ชีวิตยกของยกอะไรเริ่มใหม่หมดอย่างแรกต้องทำใจก่อนต้องทำให้ได้
ใช้เวลานานแค่ไหนกว่าที่เราจะชินกับข้างซ้าย
ก็เป็นปีอะครับ
คุณพิการตั้งแต่กำเนิด แล้วคุณไม่มีแขน คุณจะใช้ขาได้อย่างเป็นธรรมชาติ แต่มันจะยากกว่ามากเลยถ้าเกิดคุณพิการภายหลัง แล้วไม่มีแขน แล้วคุณมาฝึกใช้ขาช่วยเนี่ยต้องใช้ความพยายามสูงมากทีเดียวเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเขาไม่ได้ใช้ขาเพื่อที่จะหยิบจับอะไร ต้องพยายามมากๆ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
นี่คือสิ่งที่เคยเห็นตามที่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนโควิดตามพัทยาตามแหล่งท่องเที่ยวเราจะเห็นวางขายเป็นของที่ระลึกอยู่ผมถามพี่กรณ์นิดนึงพี่กรณ์เริ่มมายังไงอะครับ
ตอนแรกนี่ผม ตกงานเผอิญวันนั้นไปอยู่ตามชายหาดก็เลยเห็นกระป๋องนะครับสีกระป๋องนี่คือสวยงามมากเลยเราน่าจะนำสิ่งเหล่านี้นะมาประดิษฐ์เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเอากระป๋องนั้นนะมาศึกษาแล้วก็มาดูในช่องทาง YouTube สามารถจะผลิตอะไรได้บ้างเว็บต่างประเทศนะครับ
ครับ
เขาผลิตพวกเป็นเครื่องบินผีเสื้อเป็นอะไรเนี่ยก็เลยเกิดไอเดียว่าเราน่าจะเอามาทำรถตุ๊กๆขายความเป็นไทยให้กับชาวต่างชาติ
คือฟังพี่กรณ์พูดอะมันดูง่ายมากพี่แต่แน่นอนครับ YouTube ไม่ได้มีใครสอนทำตุ๊กๆ
ใช่ครับคือว่ายากมากเลยครับในการทำรถตุ๊กๆนี่ผมใช้เวลานะครับแกะแบบแกะอะไรเนี่ยท้อมากเลยตัดกระป๋องนี่เลือดบาดออกนิ้วนี่หลายครั้งเลยครับแต่ว่าใจผมรัก
เริ่มต้นเลยอ่ะพี่เริ่มแกะแบบรถตุ๊กๆจากอะไรครับ
โมเดล
อันนั้นป่ะพี่ใช่นะใช่อันนี้มั้ยนี่คันนี้ป่ะที่พี่
ครับนี่ครับ คันนี้ครับคัน
คันนี้คือที่พี่แกะแบบมาจากคันนี้เลยใช่ป่ะครับ
ครับแล้วก็ย่อส่วนมา
ทำไมมันเป็นลายเนี้ยพี่
ตัวนี้จะใช้สติกเกอร์แปะทับอีกทีหนึ่งครับเพื่อลูกค้าบางท่านเขาบอกต้องการสีทอง
อ๋อ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมา ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท CP Retail Link จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบ
อยากรู้จังเลยค่ะ ผมคนสองมือดีๆเนี่ยให้ผมมาตัดกระป๋องให้มันตรงอย่างเงี้ยมันยากเหรองั้นตัดให้ผมดูได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับผมตัดให้ได้ครับนี่ครับหลักการง่าย
ตอนนี้คืออุปกรณ์ในการทำของพี่ทั้งหมด
ครับอุปกรณ์นี่เลยอันนี้เอาก่อนอันนี้คืออันนี้ใช้นะครับใช้ทุกส่วนของกระป๋องครับ
ผมเห็นแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมอันอยู่ตรงนี้มันเป็นข้างหน้ารถตุ๊กๆเราระวังนะพี่นะ
ครับผม ก็จะใช้มีดคัตเตอร์ ครับผมชำนาญแล้วครับ ก็จะใช้กรรไกรตัด
มีการเจาะนำเข้าไปก่อน
ครับ เจาะ เพื่อให้ที่จะ กรรไกรสอดเข้าไปในรูได้ครับ ธรรมดา ส่วนจะผ่ากลางเนี่ยเรามันจะมีรอยบอกรอยขีดบอกตรงนี้นะครับตัดตามขีด ตรงนี้ นี่ก็ นี่ไป ถ้าไม่ชำนาญนี่จะบาด
อันนี้ผมไม่ได้เสียวแล้วผมเสียวว่าไอ้ขอบกระป๋องอะพี่ที่พี่ตัดอะมันคมมากเลยอะพี่
คมครับ
อันนี้ผมถามนิดนึงมันเคยบาดบ้างไหมเนี่ยพี่
เคยบาดผมครับนี่ครับเย็บไป5 เข็มครับ นี่คือชิ้นหนึ่ง แล้ว
ไม่ถึง1 นาทีครับ
ครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ส่งเข้ามา หากัน ตรงนี้มีคนห่วงใย หากเมื่อไร
ที่ผมเห็นว่าแค่หลังคานะพี่มันยังเป็นแค่1ส่วน1ชิ้นนี่มันยังมีอีกอย่างที่พี่บอกเต็ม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 ไปหมดเลยอ่ะ
ครับ อันนี้แค่ชิ้นเดียวก็ใช้เวลาแล้วครับแล้วเหลืออีกตั้งหลายชิ้นครับเบาะแล้วก็ พักพิงถังส่วนอันนี้เขาเรียกว่า ท่อสาย
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับซื้อมาจะเป็นท่อตันนะครับ
คือท่อก็คือกลมๆแหละไม่ได้มีผ่าอะไรไว้แล้วพี่ผ่าไงอะฮะ
กลมๆ ไม่ได้ไม่ผ่า ใช้ไม้อันนี้
อุปกรณ์พิเศษอีกเหรอครับ
อุปกรณ์พิเศษทำขึ้นมาเองครับ
พี่กดอะไรครับเนี่ย
เป็นใบมีดครับ ใบมีดของมีดคัตเตอร์นี่แหละครับนี่เราหักออกมาปุ๊บเราก็มาวางตรงนี้
อ่าฮะ
แล้วก็เจาะรูเข้าไปเจาะรูให้เท่ากับท่อสีตรงนี้ครับ
ครับ
เพื่อที่จะสอดเข้าไปได้
แล้วก็
แล้วก็ทำให้มันผ่าออกมาเป็นกลางๆอย่างนี้ครับ
อ๋อคือสอดเข้าไปปุ๊บมันจะผ่าอัตโนมัติเลยฟื้ดเพราะว่าเราเสียบใบมีดไว้ตรงกลางรูพอดี
ครับ ครับผม
อันนี้ใครคิดนะพี่
ก็คิดเองครับสอดเข้าไปอย่าง
สอดช่วย สอดเข้าไปนี่ผ่าเลยใช่ไหมครับ
นี้ ผ่าเลยครับนี่ นี่ นี่คือผ่าแล้ว
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
ความไม่เข้าใจของสังคมการมองรถติดเป็นอัมพาตดื่มสุราและพิการอะไรไม่ดีก็เป็นพิการหมดทำให้คนพิการถูกด้อยค่าไปโดยปริยายแต่ว่าพอมาเจอคนพิการด้วยกันมีการเสริมพลังกันให้ค่ากันให้เห็นว่าก็มีศักดิ์ศรีมีคุณค่ามีศักยภาพที่จะสามารถทำอะไรได้เราไม่สามารถที่จะพยายามเท่ากับคนปกติในขณะที่เรามีข้อจำกัดมากกว่าเขาเราต้องใช้ความพยายามมากกว่า
วันแรกๆมันต้องมีคันครูบ้างคันครูพี่ใช้เวลาทำไปเท่าไหร่ครับพี่กรณ์
ขั้นแรกที่ผมทำเลยนะไม่สวยเลยคือแบบในใจผมมันรักคือต้องทำให้ได้ครับแต่ว่ามันทำออกมาแล้วมันรู้สึกแบบไม่พอใจในผลงานของตัวเองมันต้องพัฒนาอีกก็เลยทำมาใช้เวลาจากเดือนก็เป็น2เดือนมาประสบความสำเร็จคือ2เดือนเนี่ยรู้สึกว่าพอใจแล้วพอใจที่จะออกไปขายแล้ว
อืม
เราคิดว่าเขามีความสามารถเขามุ่งมั่นเขาฝึกฝนมาจนได้ขนาดนี้แล้วก็เป็นอาชีพของเขาได้เราคิดว่าเขาเก่งแล้วก็มีความสามารถมากแล้วจอยเขาเลิกงานแล้วเขาก็ยังไปช่วยแฟนเขาได้อย่างเงี้ยก็ดีใจนะที่เขาทำได้ขนาดนี้ก็ภูมิใจที่เขามีความสามารถ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอ
แล้วอย่างเวสป้าล่ะครับเวสป้ามันเริ่มทำได้ไง
เริ่มทำมาก่อนหลังรถตุ๊กๆครับมาหลังรถตุ๊กๆเรียนรู้จากเว็บเหมือนกันต่างชาติ
ติดกันเลยไหมหรือพร้อมๆกันเลยไหมครับ มาหลังรถตุ๊กๆอืม
ก็เห็นสนใจว่ามันทำง่ายดีนะก็
ง่ายอะไรนะฮะทำอะไรนะ
มันทำง่ายดีครับ
ทำง่ายดี
ครับ
ตรงไหนง่ายอ่ะพี่
<laughs> เพราะว่าถ้าทำคันแรกเป็นแล้วคันที่สองมันก็จะหัวมันก็จะมาเองพอดีเรียนทางด้านกราฟิกมาด้วยเรียนคอมพิวเตอร์กราฟิกออกแบบ
แล้วทำได้เลย อ๋อ เรียนคอมพิวเตอร์กราฟิกเลย
ครับพวกออกแบบพวกนี้มาด้วย
เราเริ่มขายที่เท่าไหร่ครับตอนนั้น
แรกๆเลยนะ120 บาทก่อนใช่ครับ
แล้วขายให้ใครตอนนั้นขายที่ไหน
โพสต์ขายใน Facebook ของตัวเองก่อนจากนั้นก็เพื่อนเห็นก็เอาไปแชร์เสร็จแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาขอซื้อไปในราคา120 บาทภูมิใจมากเลยมีพลังที่จะทำคันต่อๆไปทำเยอะๆเลยทีนี้ก็เลยอัพราคาขึ้นเป็น190
อืม
บาทเศรษฐกิจตอนนั้นนะยังไม่มีโควิดใช่ไหมครับนักท่องเที่ยวเยอะมากก็เลยเอาไปขายตามตลาดน้ำผลตอบรับคือชาวต่างชาติชอบก็เดือนหนึ่งนะตกอยู่ประมาณสัก 8-9 พันนะครับ
8-9 พันบาทจากการขายอันนี้
ครับ จากการขายรถตุ๊กๆโมเดลอะไรต่างๆเนี่ยแหละครับหลังจากเกิดโควิดมาตอนนี้เหลือ 1,000 2,000 บางวันก็ไม่ได้เลยบางเดือนส่วนมากรายได้นี่จะมาจากภรรยาผมครับซึ่งทำงานอยู่คนเดียวส่งให้ลูกก็ 2,000 แล้วค่าห้องอีกก็ 3,000 ค่ากินอีก2คนก็
ครับ
3,000 ไม่รวมค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จไม่พอ ทุกวันนี้นะครับผมก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับถึงแม้จะไม่มีลูกค้าสั่งรถตุ๊กๆผมมานะครับผมหวังว่าเศรษฐกิจดีนะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเยอะสิ่งเหล่านี้ที่ผมทำไว้สะสมไว้ผมก็จะนำมาจำหน่ายนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับจะไม่ทิ้งงานนี้เด็ดขาดนะผมต้องทำต่อไป
คือ
เคยเห็นอยู่ค่ะเขาช่วยกันทำรถเขาก็ทำเก่งมากค่ะเคยเห็นค่ะเขานั่งเขาใช้ทุกส่วนเลยค่ะที่ร่างกายเขาเก่งมากพี่เขาสู้ทั้งคู่เลยค่ะเขาสู้ชีวิตกันแล้วก็ช่วยกันทำหากินค่ะ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะครับ สามารถเข้ามาอุดหนุนพี่กรณ์ได้เลยนะครับ เพจชื่ออะไรครับพี่กรณ์
โมเดลรถตุ๊กๆกระป๋องนะครับเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็สั่งซื้อทักข้อความมาหาผมได้ครับ
สามารถ pre-order ได้ไหมพี่แบบอยากได้ลายนี้อะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ ได้ครับโทรมาสอบถามและปรึกษากันได้ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมา
เรามาพูดถึงความสัมพันธ์ของตัวพี่กรณ์กับพี่จอยบ้างดีกว่า เป็นมายังไงครับพี่
ตั้งแต่เรียนจบมาคิดจะหางานทำพ่อแม่ก็เลยส่งมาเรียนที่โรงเรียนฝึกอาชีพพระมหาไถ่นะครับหลักสูตรที่นี่คือ2ปีอยู่ฟรีกินฟรีแล้วก็เรียนฟรี
เรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ยพระมหาไถ่เนี่ยเป็นเหมือนศูนย์ฝึกอาชีพ
ครับ ศูนย์ฝึกอาชีพ
ศูนย์การเรียนรู้สถาบันโรงเรียนทั้งหมดสำหรับผู้พิการ
ครับ ครับ ครับ
คณะพระมหาไถ่เนี่ยเป็นคณะในของคาทอลิกนะครับแล้วก็มีคุณพ่อเลเป็นมิชชันนารีชาวอเมริกันเข้ามาเมื่อประมาณปี 2504 มาที่พัทยาแล้วก็ได้เริ่มงานด้านคนพิการฝึกอาชีพคนพิการเป็นแห่งแรกของประเทศไทยถึงณปัจจุบันนี้คนพิการกว่า 5,000-6,000 คนได้รับการฝึกอาชีพแล้วก็ออกไปทำงานเลี้ยงดูตนเองเลี้ยงดูครอบครัว
เรียนอยู่2 ปี
2ปีครับ
ได้เจอพี่จอย
ครับได้เจอจอยทำงานอยู่ที่ร้านเบเกอรี่ทำน้ำขายอยู่รู้สึกชอบครับขอไลน์เขามาขอเบอร์โทรเขามา
ตอนนั้นรู้
แต่ว่ารู้แล้วว่าเขาเป็นใบ้พูดไม่ได้
ชอบ
ชอบเขาครับ
ไม่ไหวเลยชงน้ำอร่อยมาก
<laughs>
จอยเข้ามาใหม่ๆยังไม่เป็นอะไรเลยมาทำกันมาเรื่อยๆเขาก็มีความตั้งใจมีความสามารถที่จะทำได้แล้วก็พัฒนาตัวเองหาสูตรนั้นสูตรนี้มาทดลองทำอะไรเงี้ยมีความตั้งใจดี
หากเมื่อไร ที่เธอเกิดฝันร้าย
คุยกันจนแบบรู้สึกผูกพันกันมาสักปีหนึ่งฝั่งจอยอ่ะเขาให้ไปคุยกับแม่ของเขาความรักเนาะมันก็เลยแบบตังค์ไม่มีไม่เป็นไรหรอกก็ใช้ใจเอาญาติเขาก็เลยแบบเข้าใจ
ครับ ครับ ก็จบที่ผู้ใหญ่คุยกันแล้วก็แต่งงานกัน
ครับจบ
รู้สึกว่าตอนนี้มีพยานรักอยู่1คนด้วย
ครับมีลูกหนึ่งคนครับชื่อน้องยูโรครับเป็นผู้ชายนะครับ
เป็น
ตอนนี้อายุ5ขวบแล้วผม
แล้วตอนนี้น้องยูโรอยู่ไหนครับ
ต่างจังหวัดครับแม่ยายจะเอาไปดูแลครับผมกับจอยก็ทำมาหากินอยู่ที่นี่มีตังเงินเดือนออกก็ส่งไปให้ลูกเดือนละ 2,000 บาท
เขาก็อยู่กันแบบอบอุ่นดีอ่ะแล้วเขาก็ไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไรกันเลยนะเขาก็ช่วยกันทำมาหากินเขาก็ห่วงใยกันเขาก็ดูแลกันดีอ่ะ
พี่จอยนิสัยดีค่ะเราก็คุย ธรรมดาปกติของเราแต่เขาจะอ่านปากเรารู้เรื่องค่ะนิสัยพี่กรณ์เขาก็นิสัยดีค่ะเขาดูแลกันเวลาพี่จอยไม่สบายเขาไปหาหมออะไรเงี้ยค่ะ
พี่อยู่กันแบบฉันสามีภรรยากันมาคบกันมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับรวมถึงตอนนี้
7 ปีแล้วถึงแม้ ผมจะพิการแล้วก็แฟนจะพิการด้วยจอยก็เป็นเหมือนแขนขวาของผมนะครับช่วยหยิบช่วยอะไรช่วยผมผมก็คอยเป็นปากเสียงให้กับจอยพูดคุยกับผู้คนได้ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรในการใช้ชีวิตสองคนไม่ได้ใช้ร่างกายแต่ว่าใช้จิตใจที่อยู่ข้างในครับผม
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียง
ท็อปได้มาทำความรู้จักกับพี่กรณ์แล้วก็พี่จอยนะครับหนึ่งอย่างเลยที่ผมเห็นก็คือเป็นครอบครัวและคู่รักที่น่ารักมากๆวันที่ลำบากเจอกับวิกฤตพี่กรณ์ไม่มีรายได้หรือรายได้ลดลงก็ยังอยู่ด้วยกันไม่ทิ้งกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปตลอดเวลาอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเขาไม่ปล่อยให้ขีดจำกัดของตัวเองข้ออ้างที่ว่าเราร่างกายไม่สมบูรณ์ 100% ปล่อยให้พลาดโอกาสในการเรียนรู้และเริ่มสิ่งใหม่ๆและสู้ชีวิตไปทั้งสองคนเป็นอีกหนึ่งส่วนและอีกหนึ่งส่วนที่เติมเต็มกันได้ลงตัวมากๆนะครับวันนี้ดีใจที่ได้เจอนักสู้ชีวิตทางรายการของเรานะครับขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox นะครับอยากจะมอบเงินสนับสนุนมูลค่า 10,000 บาทให้กับพี่ๆทั้งสองคนครับผม
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะ
ได้เงิน 10,000 บาทไปจะเอาไปทำอะไรเป็นอย่างแรกครับพี่
ก็จะนำไปต่อยอดนะครับทำโมเดลอนาคตอาจจะไม่ใช่แค่รถตุ๊กๆอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นเครื่องบินเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็จักรยานอื่นๆตามมาอีกหลายชิ้นงานครับขอบคุณมากนะครับทางรายการที่มอบโอกาสและก็สิ่งดีๆให้กับผมแล้วก็แฟนได้มีต้นทุนสู้ต่อไปขอบคุณครับ
ใครที่อยากจะอุดหนุนสินค้าของพี่กรณ์แล้วก็พี่จอยนะครับสามารถเข้าไปที่เพจโมเดลรถตุ๊กตุ๊กกระป๋องนะครับเข้าไปทักได้เลย
และสำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นกำลังใจให้
พี่กรณ์แล้วก็พี่จอยนะครับ
ก็สามารถสนับสนุนส่งกำลังใจมาได้ตามเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ
และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับที่ทำให้เราได้เดินทางไปเจอกับนักสู้ทั่วประเทศไทยนะครับต้องขอขอบคุณ CP และ CPretailink ครับสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวของนักสู้ชีวิตอย่างพี่กรณ์และพี่จอยสามารถส่งมาได้ที่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปน15ปนสปากเกร็ด11120 หรือว่าทางแฟนเพจของรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox นะครับเข้ามา inbox ได้เลยอย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของคุณมาด้วยนะครับและก่อนจะจากกันไปในวันนี้ผมอยากฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับตัวเราเท่านั้นที่จะเปลี่ยนอนาคตที่เราต้องการขอเพียงแค่คุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงแค่คุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับในช่วงนี้ยังเป็นช่วงการแพร่ระบาดของโควิดอยู่ถึงแม้ว่าจะดีขึ้นแต่อย่าลืมใส่แมสเว้นระยะห่างพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่กับรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2:30 นทาง Nation TV ช่อง 22 วันนี้ผมและพี่กรณ์และพี่จอยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณจอย ที่อยู่เคียงข้างผม ในยามที่ผมลำบาก ขอบคุณที่มาเติมเต็มให้ครอบครัวเราสมบูรณ์ เราจะสู้ไปด้วยกันและจับมือกันไปแบบนี้ตลอด รักจอยมากด้วยนะครับ ขอบคุณ CP และ CPretailink ที่มองเห็นในความตั้งใจสู้ชีวิตของเราสองคนครับ พลังกร อุ้ยประโค
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
เห็นคุณยายทำไมนั่งเหงาจังอะครับผม
ขายไม่ได้
ขายไม่ได้เลยเหรอครับ
จ้า
คุณยายขายอะไรบ้างครับวันนี้
ขายตำกล้วยตำมะม่วงตำมะละกอตำแตงตำซั่ว
และอันนี้คือไส้กรอกอีสานด้วย
ไส้กรอกอีสานด้วย
คุณยายรู้ไหมว่ามีคนใจดีเขาเขียนเรื่องราวของคุณยายเนี่ยมาบอกทางรายการ
คนไทยมีน้ำใจดี
เข็นจากไหนมาครับเนี่ย
เขียนมาจากซอย57
ลาดพร้าว57เหรอครับไกลเหมือนกันนะยายถ้าเกิดว่าเข็นนะครับ แล้วยายอยู่ยังไงอะครับขายได้วันหนึ่งไม่กี่บาทเองอะยาย
ยายอยู่คนเดียวมีคนหนูให้มั้ง
แล้วรายจ่ายยายมีอะไรบ้างอะ
จ้ะไม่มีอะไรยายอยู่คนเดียวข้าวถุงนึง
ที่ยายต้องจ่ายอะ ยายวันเหนื่อยท้อบ้างไหม
เหนื่อยมากแต่ไม่รู้จะทำยังไงแต่ยังไหนยายก็ต้องสู้ผัวยายอยู่คนเดียวไม่มีใครดูแลเขียนรถมาเห็นก็นอนตามถนนยายก็เอาใส่โกกเอาอะไรวางตรงที่เขานอน
คือนอกจากยายจะขายไม่ดีแล้วถ้าเก็บของไว้มันก็เสียยายก็เลยแบบ
เหลือของเหลือ ยายก็ตักใส่ถุงใส่ถุงให้เขา
ให้คนที่เขาไม่มีกินก็ยังไงก็ยังได้ให้ได้ทำบุญด้วย
จ้ะ